สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู T-RUX ต้นนี้นะคะ น่าจะเป็น T-RUX นะคะ เพราะว่ามีทีเล็กอีกต้นหนึ่งนะคะ T-RUX ต้นนี้นะคะจะเป็นแคคตัสที่เขาออกเป็นหน้าย่นนิดๆนะคะ แล้วก็มีด่างเป็นออกสีชมพูม่วงๆนะคะ หน่อเขาแน่นมากนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะเด็ดหน่อเขาไปกราฟนะคะ เด็ดค่อนข้างยากนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวมุมเกษตรเด็ดก่อนแล้วก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ เขาแน่นมากนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีที่ว่างเลยสำหรับการเด็ดหน่อเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องเดเริ่มเริ่มจากหน่อใดหน่อหนึ่งก่อนนะคะ พอเราเด็ดปุ๊บอ่ะพอเราเด็ดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีที่ว่างละนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ ให้เราแงะแงะหน่อเขาออกทีละหน่อนะคะ ระวังนิดนึงเดี๋ยวหัวเขาจะหลุดนะคะอ่ะ เห็นไหมมุมเกษตรไม่ได้เด็ดหน่อเขานานมากนะคะทำให้เขาแน่นเป็นกอแบบนี้เลยนะ น่าจะได้หลายหน่ออยู่นะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรเด็ดเสร็จแล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าหัวแม่ของเขาเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราเด็ดหน่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นต้นแม่ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็มุมเกษตรก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยเขามีปัญหานะคะ น่าจะเป็นแคลงเกอร์นะคะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเราไม่เด็ดหน่อเขาเราก็จะไม่เห็นนะคะ กินเข้าไปในเนื้อของเขาเลยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะลอง เอ่อ เอาเขาออกนะคะ จริงๆเราควรที่จะใช้มีดเฉือนนะคะ ถ้าเราไม่เด็ดหน่อเขาเราก็จะไม่รู้นะคะ ว่าเขามีปัญหาเพราะว่าหน่อของเขาคลุมหมดเลยนะคะ กินเข้าไปในเนื้อเยอะเลยนะคะ วิธีรักษาเบื้องต้นนะคะ ก็คือเราเฉือนเขาออกนะ เราไม่สามารถที่จะใช้ยาพ่นได้ เพราะว่าเขากินเข้าไปในเนื้อแล้วนะคะ อ่ะ เบื้องต้นแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงถ้า เอ่อ เขาไม่หายเนี่ยมุมเกษตรค่อยมา เฉือนเขาออกครึ่งหนึ่งนะคะ อ่ะ เราก็เด็ดหน่อเขาไปแค่นี้ก่อนเนาะ เพราะว่าหน่อเด็ดนิดเดียวนะคะ เขาเต็มแล้วนะคะ ที่เขาแน่นมากๆ เพราะว่าเขามีหน่อของหน่อด้วยนะ เห็นไหม อย่างหน่อนี้เนี่ย เขาเป็นหน่อแม่ แล้วก็เขามีหน่อลูกอีกเยอะเลยนะคะ ทำให้เขาปกคลุมหัว หัวไม้ของเรา แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะหนานะคะ ส่วนต้นนี้เป็น Momotaro นะคะ มุมเกษตรก็เพิ่งเด็ดหน่อไปนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดู เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยไปถ่ายแล้วกันนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นในส่วนของหน่อ Momotaro แล้วก็ทีทีลักทีเล็ก ทีลักนะคะ ที่มุมเกษตรเตรียมที่จะเอามาเอามากราฟนะคะ แล้วก็พวกนี้จะเป็นต่อกราฟนะคะโฟกัสนิดหนึ่งเนาะ พวกนี้ก็จะเป็นตอกราฟที่มุมเกษตรได้ชำเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะกราฟเขานะคะ น่าจะพออยู่นะคะ เดี๋ยวยังไงมุมเกษตรจะไม่ถ่ายตอนกราฟให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวถ้ากราฟติดยังไงมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับทีรักทีทีรักแล้วก็ Momotaro นะคะ ชุดนี้ที่มุมเกษตรเตรียมจะกราฟนะคะ วันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับวิธีการเด็ดหน่อเอ่อทีรักนะคะ แล้วก็แถมด้วย Momotaro ให้เพื่อนๆดูแค่นี้ก่อนเนาะใครที่มีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการกราฟไม้สองตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ